สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับนะวันนี้ผมนำ เหรียญทองคำหลวงพ่อรวยวัดตะโกมาให้ชมกันนะครับนะ นี่นะครับ เริ่มด้วยเหรียญแรกนะครับนะด้านล่างจะเป็นเหรียญ เหรียญโล่นะครับนะเหรียญโล่นะครับปีสองพันห้าร้อยสี่สิบสามนะครับเนื้อทองคำนะครับนะเหรียญนี้เลข code number เลขหนึ่งนะครับนะนี่ นี่นะครับสวยมากนะครับเลขหนึ่งนี่แล้วก็จะต่อโค้ดตรงนี้นะครับนะ เป็นเลขหนึ่งนะครับนะเลี่ยมทองนะครับ ส่วนด้านบนก็จะเป็นกระดุมรุ่นแรกนะครับนะกระดุมรุ่นแรกหลวงพ่อรวยปีสี่ศูนย์นะครับนี่ เนื้อทองคำนะครับนี่ผิวปล่อยเดิมๆเลยนะครับได้มายังไงก็เลี่ยมแบบนั้นเลยนะครับ นี่ปล่อยให้เป็นคราบก็ คลาสสิกนะครับนะถ้าล้างก็ออกนะครับนี่ด้านหลังกระดุมนะครับสี่ศูนย์นี่ครับ นี่ส่วนเหรียญโล่ก็เหมือนกันครับปล่อยผิวเดิมๆเลยครับมีจานด้วยนะครับ นี่ครับถ้าล้างก็จะกลับมาใหม่นะครับนะแต่ผมชอบเดิมๆนะครับนะ อะไรที่มันเดิมมักจะดีนะครับนี่อยู่ที่คนชอบแล้วกันนะครับนะ ฝากติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ